ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลเจ้าดาไซฟุนะคะ ที่เมืองดาไซฟุค่ะ อยู่ที่ภูมิภาคคิวชูนั่นเองนะคะ ออกจากฟุกุโอกะมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะมาถึงที่นี่ค่ะสำหรับศาลเจ้าดาไซฟุนี้นะคะ ก็มีชื่อเสียงค่อนข้างมากสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาขอพรในเรื่องการเรียนการสอบนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีที่มาที่ไปในเรื่องของเอ่อเทพเจ้าเอ่อที่นี่นะคะ เขาเชื่อว่าถ้าใครได้มาขอพรที่นี่ก็จะแบบมีโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการสอบ เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะมีเด็กๆนักเรียนนะคะ จากทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยมาขอพรนะคะ ถามว่าทำไมถึงแบบมีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพรในเรื่องการเรียนแล้วก็การสอบนะคะ ต้องเล่าย้อนไปนะคะเอ่อเนื่องจากที่นี่เนี่ยเป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะเอ่อบูชาเทพเจ้า ดาไซฟุนะคะ หรือว่าเอ่อท่านมิชิซาเนะนั่นเอง ซึ่งท่านมิชิซาเนะเนี่ยนะคะก็คือท่านเป็นขุนนางที่เกิดที่เกียวโตนะคะในช่วงหลายร้อยปีก่อนนะคะ ซึ่งตอนที่ท่านเอ่อเกิดมาเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีความเป็นอัจฉริยะมากๆในหลากหลายด้านนะคะ สามารถเขียนกลอนได้แต่งกลอนได้อ่านหนังสือแล้วก็มีความสามารถพิเศษหลายๆอย่างอย่างแตกฉานนะคะทำให้เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นที่รัก กับเอ่อท่านจักรพรรดิญี่ปุ่นในยุคนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นที่รักมากๆก็ทำให้เหล่าบรรดาขุนนางหลายๆคนในเกียวโตเนี่ยเกิดความอิจฉา ก็เลยใส่ความต่างๆนานาจนในที่สุดท่านมิชิซาเนะก็ถูกจักรพรรดิเนี่ยเนรเทศมาอยู่ที่ดาไซฟุจากเกียวโตมาถึงดาไซฟุนะคะ ท่านเองก็แบบรู้สึกชอกช้ำมากนะคะ แต่ว่าก็ใช้ชีวิตอย่างสงบจนถึงช่วงบั้นปลายนะคะ หลังจากท่านมิชิซาเนะได้เสียชีวิตลงไป ก็ปรากฏว่าบุคคลที่เคยใส่ร้ายป้ายสีท่านเนี่ยก็มีอันเป็นไปทำให้บุคคลที่ ยังมีชีวิตอยู่ก็เกิดความหวาดกลัว รวมถึงในช่วงนั้นเองก็มีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นในเกียวโตมากมายนะคะ ก็เลยมีการลงความเห็นกันให้สร้างศาลเจ้าดาไซฟุแห่งนี้ขึ้น เพื่อที่จะเป็นการขอโทษ แล้วก็ให้ผู้คนเนี่ยได้มากราบไหว้บูชาเทพเจ้าดาไซฟุซึ่งก็คือท่านมิชิซาเนะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวโซนฟุกุโอกะนะคะ หรือว่าภูมิภาคคิวชูเนี่ยก็สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดที่จะมาเยือนนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนนะคะที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนแล้วก็การสอบสามารถที่จะมาขอพรที่นี่ได้เลย วันนี้จะเห็นว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครมาแล้วก็อย่าลืมแวะมานะคะแป๊บเดียวเองค่ะจากฟุกุโอกะค่ะ